พื้นที่ที่เราอยู่ที่นี้ก็เป็นพื้นที่ ของโฉนดที่ดิน โฉนดที่ดินแปลงทั้งหมด สิบหก ไร่สองงาน ค่ะ ก็จะแบ่งพื้นที่ทำนา แบ่งพื้นที่เพาะปลูกพืชไร่พืชสวน ที่ที่เราเห็นอยู่นี้ก็เป็นแปลง หกไร่หลังจากเราแบ่งพื้นที่ทำนาแล้วเราเราปลูก ปลูกต้นไม้จะเป็นพืชอย่างเช่นมะขามเทศ เป็นกล้วย อย่างนี้ก็ อีกส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือแปลงที่เราทำสวน ทำสวนผักสวนครัว พืชพืชอันนี้ผักชี บ้านเราจะเรียกว่าผักชีชีลาวเนาะ มันจะชีลาวแล้วก็ชีไทย อ่าแล้วก็ ปลูกปลูกอันนี้แล้วก็ เมื่อก่อนเนี่ยเราปลูกหอมแบ่ง ปลูกหอมแบ่ง พอหอมแบ่งขึ้นขึ้นต้นมันโตแล้วเราก็ แล้วก็ไอ้ร่องร่องร่องกลางเราจะไม่ปล่อยให้ที่มันว่าง เราจะเอาผักชีมาใช้มามามาปลูก ปลูกเป็นที่สอง พอถอนต้นหอมออกแล้ว ก็จะเหลือรอบที่สองก็จะผักชี แต่ว่าส่วนส่วนที่ที่เราขาดไม่ได้ก็คือ ปุ๋ยซูเปอร์แอดนี่แหละ เราจะใช้ผสมกับปุ๋ยปุ๋ยคอกของเรา ว่าใช้แล้วดินมันจะ ร่วนซุยแล้วก็ดินจะดำ มันมันจะแตกต่างกันกับกับกับแปลงอื่นๆที่ที่เรายังไม่ได้ใช้มันก็จะเป็น เวลามันแห้งมันจะเป็นแห้งมันจะเป็นขาวขาว มันรู้สึกว่าดูดูแล้วมันไม่สวย แต่ว่าเราพอเราใช้ปุ๋ยของของ ซูเปอร์แอดแล้วถือว่าดี นี่ อุ้มน้ำดีเขียวมันก็เขียวตลอด ที่ที่เราทำมานี้ปีนี้ก็เป็น ที่หลักๆเป็นปีที่สี่ สี่ปีนี้ ก็รายได้หลักก็จะมาจากทำ ทำนาที่เราปลูกอยู่นี่ก็เป็นเป็นกลุ่ม กิจกรรมที่เราปลูกก็จะเป็นที่เราเห็นอยู่นี้เป็นกะหล่ำ กะหล่ำ หอมแบง แล้วก็คะน้ากวางตุ้งสลัด พริกมะเขือ มีทั้งข่ามีทั้งตะไคร้ก็จะรวมกันเป็นพืชผักสวนครัวเป็นพืชที่ เรานำไปขายที่ตำบลคำแคนของเราจะมีมีตลาดนัด อาทิตย์หนึ่งสี่วัน <laughs> ก็จะไปขาย ก็จะไปขายเวียนกันขายปลูกสลับกัน เปลี่ยนกัน ทั้งแล้งทั้งฝนเราไม่มี มีแต่ว่าเราผลิตไม่ทัน ค่ะ ที่ที่หลักๆอยู่นี้ก็จะเป็นที่มีที่โดมที่เรามองเห็นนี่ หลังขาวๆนี้ก็เป็นเครือข่ายของปตทที่มาส่งเสริมปีนี้เป็นปีที่สามเข้าปีที่สี่โรงเรือนตรงนี้เอาไว้เพาะเพาะกล้า เพาะกล้าเอาเอาต้นกล้ามาปลูกแต่ก่อนนี่จะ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 เพาะสลับกัน ระหว่าง เรียกเรียกสีเนาะสีม่วงสีเขียวเราจะจะสลับ สลับเพาะกล้ากันเพราะว่า บางบางครั้งเราก็ปลูก สลับ บางครั้งเราก็ปลูกเฉพาะ อันนี้ อันนี้เรียกน่าน่าจะเป็นสลัดแก้วนี่ สลัดแก้วอันนั้นจะเป็นสลัด กินโอ๊กเมื่อเมื่อก่อนเนี่ยสลับเปลี่ยนแต่ว่าแต่ละรอบเราจะปลูกไม่เหมือนกันที่ที่เพาะกล้าก็เพาะในในในเรือนในเรือนนอก โตแล้วก็เอามาปลูกตรงนี้ตรงนี้คือต้นกล้าผักอันนี้ชื่อว่าผักสลัดหรือว่า บ้านเรา เอ่อทางทางทางการ ที่เป็นเอ่อชื่อของเขาเป็นผักกาดหอม แต่บ้านเราชอบเรียกสลัดง่ายๆนี่สายพันธุ์เดียวแล้วก็อันจะเป็นพริกกับมะเขือ ที่ทางเอ่อ ทางสำนักงานเกษตรเขาเขาแจกมาให้นี่ก็เป็นถั่วก่อนก่อนที่เราจะปลูกตอนถอนออกเนาะ เราก็ ตากดิน เนี่ย ตากดินไว้ประมาณ อย่างน้อยเจ็ดวัน พอพอตากดินครบหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเจ็ดวันแล้วก็ เราก็จะนำนำปุ๋ย ที่ที่เราทำปุ๋ยคอกที่เราทำแล้วก็ SuperAsh มาประมาณสักหนึ่งถ้วย หว่านเลย หว่านหว่านก่อนหว่านก่อนที่เราจะจะปลูกจะปลูกต้นกล้า นี่ พอมัน พอได้เจ็ดวันแล้วก็ฉีด ฉีด สารปรับปรุงดินลงเข้าไปอีกสารบำรุง ไอ้พืชเข้าไปอีก เนี่ยดินดินเนี่ย เดี๋ยวนี้มันก็ยังร่วนซุยเลยไม่แข็งแต่ก่อนนี่ทุบป้องป้องป้อง อันนี้ก็ร่วนซุยมือบีบแตกดีดีเนี่ยถือว่าตอบโจทย์ดีเด้อ พี่น้องเอ้ย ใครจะเอาปุ๋ยอันนี้ไปใช้ก็ ตัดสินใจเลย ราคาเป็นกันเอง ไม่แพง พื้นพื้นที่ของอำเภอมัญจาคีรีเราจะ เอ่อมันจะไม่เหมือนกันที่ที่ของเราจะเป็นที่ ดอนที่ที่ลุ่มที่ดอน ส่วนใหญ่แล้วจะสบปัญหากับ กับดินดินที่ที่ที่เราปลูกดินไม่อุ้มน้ำบ้างเจอปัญหา เกี่ยวกับศัตรูพืชมั่งประมาณนี้แหละอันนี้ก็จะก่อนก่อนที่เราจะปลูกเนาะ
ครับ
อันนี้เราเตรียมดิน เตรียมดินตากดินตากดินฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อราแล้วก็หว่านด้วยโดโลไมต์ของพัฒนาที่ดินเข้ามาส่งเสริม หลังจากนั้นเราก็ปลูก เอาต้นกล้าที่เราเพาะแล้วก็ปลูก ปลูกได้ประมาณสัก เจ็ดวัน ถ้าได้หนึ่งอาทิตย์แล้วก็ใส่ ใส่ปุ๋ยของบริษัทซูเปอร์แอดนี่แหละกับสมุนไพรไอ้กับ ไอ้กับดินคอกปุ๋ยคอกเราผสมกันปลูก อันนี้ใส่ไปแล้วรอบหนึ่ง รอบสองก็จะตามมาหลังจากเราพรวนดินเสร็จแล้วก็จะใส่ใส่อีกรอบสอง ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่เราปลูกกระหล่ำแล้วก็ ผักหลายๆอย่าง อันนี้ก็ผลผลิตเราได้รับแล้ว อันนี้กระหล่ำ พริก ก็ฝั่งนั้นก็จะมีมะเขือเล็กน้อย สมุนพืชสมุนไพร ก็ประมาณนี้ เนื้อที่ทั้งหมด ฝั่งที่เราทำ ทำสวนอยู่เนี่ยประมาณหกไร่ ประมาณนี้โดยประมาณ ซูเปอร์แอดรู้จักจากตัวแทนของ แม่เตียง แม่เตียงอุปถัมภ์อยู่ที่บ้านคำดาวในเขตพื้นที่ตำบลคำแคน ก็แนะนำว่าปุ๋ยที่ที่แม่พาบริษัทเขามาแนะนำส่งเสริมให้เกษตรกร เขาบอกว่า ปุ๋ยชนิดนี้มัน มันเอ่อมันดีกว่าที่ปุ๋ยอื่นๆเขาที่เขาเขาทำมา ก็เลยไม่เชื่อ ถ้าไม่เชื่อแม่ก็เลยเอาเอามาลองดูทำมาปลูกดู ก็เอามาใช้แล้วถือว่ามันได้ได้ผลดี ได้ผลดีมาก แล้วก็ราคาก็ ก็ เหมาะสมกับกับต้นทุนที่เราที่สามารถที่จะพอซื้อได้ เป็นต้นทุนที่พอดี